เฮ้ยยังเงี้ยทุกคนครับจำกันได้ไหมครับว่าความสุขที่สุดในวัยเรียนคืออะไร สำหรับผมนะหรอ มันคือการได้อยู่ในห้องเรียนที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงกระซิบกระซาบ และความฝันที่เหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด และแน่นอนว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ แก๊งเพื่อนที่พร้อมจะลุยไปกับเราในทุกสถานการณ์ วันนี้ Memory Class จะพาคุณย้อนกลับไปสู่ยุค เก้าสิบ ยุคที่ทุกอย่างดูจะช้าลง แต่ความทรงจำกลับชัดเจนและตราตรึงอยู่ในใจ แล้วเรื่องราวในวันนี้ไม่ได้ถูกเล่าผ่านปากเปล่า ไม่ได้ถูกเล่าผ่านวิดีโอเก่าๆ แต่มันถูกเล่าผ่านสิ่งนี้ครับ นี่คือจดหมายครับทุกคน จดหมายที่ผมเพิ่งค้นเจอเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง เป็นจดหมายที่เพื่อนรักคนหนึ่งของผมเขียนไว้เมื่อนานมาแล้ว เกี่ยวกับทริปทะเลในตำนานของเรา ทริปที่เต็มไปด้วยความวายป่วง ความฮา ความรัก และมิตรภาพที่ไม่มีวันลืม ใครที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ หรือกำลังคิดถึงช่วงเวลานั้น เตรียมตัวยิ้มและอมยิ้มไปพร้อมกันได้เลยครับ พร้อมแล้วใช่ไหม ไปกันเลย ในจดหมายฉบับนี้ครับ เพื่อนของผมเขียนบรรยายไว้อย่างละเอียด ถึงการเตรียมตัวก่อนไปทะเลในวันนั้นครับ ถึงเพื่อนรักของฉันแกจำได้ไหม วันที่เราตัดสินใจไปทะเลด้วยกัน มันเหมือนเป็นความฝันที่เราอยากทำให้เป็นจริง ฉันยังจำได้ดีว่าเราประชุมวางแผนกันเป็นสิบสิบรอบ เสียงหัวล้อดังลั่นห้องเรียน ทุกครั้งที่คุยเรื่องชุดว่ายน้ำ ล้อเลียนทรงผมใหม่ของไอ้ป๋อง ที่มันบอกว่าตัดมาเพื่อทริปนี้โดยเฉพาะ เราตื่นเต้นกันมากถึงขนาดที่วันๆแทบไม่เป็นอันเรียน ครูบาอาจารย์ก็เอื่อมระอา แต่เราไม่สน เพราะเป้าหมายของเราคือหาดทรายขาวๆ น้ำทะเลใสๆ และอิสระที่เราจะได้ปลดปล่อยตัวเองอย่างเต็มที่ ยุคนั้นนะแก โทรศัพท์มือถือยังไม่ใช่สิ่งจำเป็น อินเทอร์เน็ตก็ยังไม่แพร่หลาย การสื่อสารของเรา มันคือการส่งจดหมายหากัน การนัดเจอกัน การตะโกนเรียกกัน มันเป็นอะไรที่คลาสสิกและเรียบง่ายมากๆ การได้นั่งคุยกันถึงเรื่องราวในอนาคตที่หาดทราย มันเป็นความสุขที่แท้จริง และแล้ววันเดินทางก็มาถึงครับ ในจดหมายเขียนว่า เช้าวันนั้น ฉันตื่นแต่เช้าด้วยความตื่นเต้น กระเป๋าเดินทางที่จัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ถูกหยิบขึ้นมาสะพายอย่างรวดเร็ว ฉันรีบวิ่งไปที่จุดนัดพบด้วยหัวใจที่เต้นระรัว พอไปถึงนะแก ภาพแรกที่ฉันเห็นคือรถบัสเก่าๆคันหนึ่งที่เต็มไปด้วยเพื่อนๆของเราที่ส่งเสียงดังเจียวจาว ทุกคนดูมีความสุขและตื่นเต้นไม่แพ้กันเลย ไอ้ยักษ์เพื่อนตัวใหญ่ของเรากำลังพยายามยัดกระเป๋าใบยักษ์ของมันเข้าไปในช่องเก็บของ ส่วนไอ้เล็กเพื่อนตัวแสบของเราก็กำลังเปิดเพลงลูกทุ่งสุดเร้าใจจากเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตตัวเก่งของมัน เพลงจันทร์ของโจก้องดังกระหึ่ม ทุกคนร้องตามกันอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะและเสียงเพลงดังไปทั่วทั้งรถ มันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความสุขจริงๆ การได้เดินทางกับเพื่อนๆที่รู้ใจ มันคือความสุขที่แท้จริง พอไปถึงทะเลนะครับ จดหมายเล่าต่อว่า ทันทีที่เราก้าวลงจากรถ กลิ่นไอทะเลก็ปะทะเข้ากับจมูกของเราทันที เสียงคลื่นซัดเข้าหาฝั่งดังคลื่น หาดทรายขาวละเอียดทอดยาวสุดลูกหูลูกตา น้ำทะเลสีครามใสแจ๋ว มันเป็นภาพที่สวยงามราวกับภาพวาด ทุกคนวิ่งกรูกันลงไปในน้ำทะเลอย่างไม่รอช้า เสียงกรีดร้อง เสียงหัวเราะดังลั่นชายหาด ฉันยังจำได้ดีว่าไอ้ป๋องอะโดนไอ้ยักษ์แกล้งจับโยนลงทะเล ทั้งๆที่มันบอกว่าจะไม่ลง จนทุกคนหัวเราะท้องแข็ง ส่วนฉันกับเพื่อนๆผู้หญิงก็พยายามสร้างปราสาททรายกันอย่างตั้งใจ แม้มันจะพังลงมาหลายครั้ง แต่เราก็ไม่เคยท้อ ตกเย็นเราก็มารวมตัวกันรอบกองไฟเล็กๆ ที่เราก่อขึ้น เสียงกีตาร์โปร่งดังขึ้นเบาๆ พร้อมกับเสียงเพลงที่เราช่วยกันร้อง เราเล่าเรื่องตลกให้กันฟัง แลกเปลี่ยนความฝันและหัวเราะกันจนแล้วนะครับ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จดหมายเล่าว่า วันรุ่งขึ้นความสุขของเราก็ถูกทำลายลงอย่างไม่คาดคิดจำได้ไหมแก เรื่องของไอ้เล็กกับนกน้อย ไอ้เล็กมันแอบชอบนกน้อยมานานแล้ว แต่ไม่กล้าบอก ส่วนนกน้อยก็แอบชอบไอ้เล็กเหมือนกัน แต่ก็ไม่กล้าพูด พวกเราก็เลยพยายามเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้ทั้งสองคน แต่เรื่องมันดันมาพังก็เพราะไอ้ป๋องปากพล่อยนี่แหละ มันดันไปแซวไอ้เล็กว่า แน่ๆ แอบส่งจดหมายรักให้นกน้อยเหรอ ซึ่งมันเป็นความลับที่เราตั้งใจจะเก็บไว้ นกน้อยได้ยินเท่านั้นแหละ หน้าถอดสีทันที ส่วนไอ้เล็กก็โกรธจัด กระโดดเข้าไปหาไอ้ป่องทันที เสียงทะเลาะกันดังลั่นชายหาด พวกเราพยายามห้ามกันแทบแย่ ไอ้เล็กบอกว่า นี่แกไม่เคารพความเป็นส่วนตัวของคนอื่นเลยเหรอวะป๋อง ส่วนนกน้อยก็ร้องไห้ วิ่งหนีไป ทริปทะเลที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุขกลับกลายเป็นความตึงเครียดขึ้นมาทันที หลังจากการทะเลาะกันครั้งนั้นนะครับ บรรยากาศของทริปทะเลก็เปลี่ยนไปทันที ในจดหมายเขียนว่าทุกคนดูซึมไปหมด ไม่มีเสียงหัวเราะดังเหมือนเมื่อก่อน เราพยายามปลอบใจนกน้อยที่ยังคงร้องไห้ไม่หยุด ส่วนไอ้เล็กก็เดินหนีไปนั่งคนเดียวริมหาด ไม่มีใครกล้าเข้าไปคุยกับมัน พวกเราที่เหลือก็รู้สึกผิดที่ไม่ได้ห้ามไอ้ป่องให้ทัน ความรู้สึกผิดหวังและเสียใจ มันปกคลุมไปทั่วทั้งกลุ่ม ทริปที่เราตั้งใจว่าจะมีความสุขและสนุกสนาน กลับกลายเป็นความทรงจำที่เจ็บปวด เราทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ แต่มันเป็นรอยร้าวในมิตรภาพของเรา การได้เห็นเพื่อนรักทะเลาะกัน มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดที่สุด เราภาวนาให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่มันก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากเหลือเกิน ความหวังของเราก็ริบหรี่ลงเรื่อยๆครับ จดหมายเล่าต่อว่า หลังจากวันนั้น พวกเราทุกคนก็พยายามหาทางคืนดีให้ไอ้เล็กกับนกน้อย แต่ดูเหมือนจะยาก ทั้งสองคนไม่ยอมพูดกันเลย บรรยากาศมาคูอยู่ในกลุ่มตลอดเวลา บางครั้งเราก็รู้สึกท้อแท้ เราอยากให้ทริปนี้จบลงด้วยดี แต่ดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นฝันร้ายไปแล้ว เราเดินเล่นริมหาดกันเงียบๆ ไม่มีเสียงหัวเราะเหมือนเคย มีแต่เสียงคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งเบาๆ เสียงคลื่นที่ดูเหมือนจะสะท้อนความรู้สึกเศร้าของเรา บางครั้งฉันก็แอบหวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น หวังว่าไอเล็กกับนกน้อยจะกลับมาคุยกันได้อีกครั้ง หวังว่ารอยร้าวในมิตรภาพของเราจะได้รับการเยียวยา แต่ยิ่งหวังก็ยิ่งผิดหวัง แต่แล้วนะครับ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริง ๆ ในจดหมายเขียนว่าในวันสุดท้ายของทริปขณะที่เรากำลังเตรียมตัวจะกลับ จู่ๆนกน้อยก็เดินตรงเข้าไปหาไอ้เล็ก พวกเราทุกคนหยุดนิ่ง ลุ้นกันตัวโกง นกน้อยยื่นกระดาษแผ่นเล็ก ๆ ให้ไอ้เล็ก มันเป็นรูปวาด รูปวาดที่นกน้อยวาดขึ้นมาเอง เป็นรูปไอ้เล็กกำลังถือจดหมายรักฉบับหนึ่งยื่นอยู่บนหาดทราย และมีรูปนกน้อยยื่นยิ้มอยู่ข้างๆ ใต้ภาพมีข้อความเขียนว่า ขอโทษนะที่ทำให้เข้าใจผิด ฉันก็ชอบนายเหมือนกัน ไอ้เล็กอ่านจบก็อึ้งไปพักหนึ่ง แล้วอยู่ๆมันก็ยิ้มออกมา ยิ้มกว้างกว่าที่เคยเห็น แล้วมันก็กอดนกน้อยแน่น พวกเราทุกคนที่ยืนดูอยู่ถึงกับเฮลั่น กระโดดกอดกันด้วยความดีใจ น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้ม มันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่คิดว่าจะได้เห็นอีกแล้ว ความสุขกลับมาแล้ว มิตรภาพกลับมาแล้ว จดหมายจบลงด้วยข้อความที่กินใจมากครับ พวกเราทุกคนกลับจากทริปนั้นด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ดังกว่าเดิม เรื่องราวของไอ้เล็กกับนกน้อย กลายเป็นตำนานประจำกลุ่ม ทุกครั้งที่เรานึกถึงเรื่องนี้ เราจะหัวเราะกันไม่หยุด ทริปทะเลครั้งนั้นไม่ได้มีแค่เรื่องราวความรักของเพื่อนสองคน แต่มันเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้พวกเราทุกคนรู้ว่า มิตรภาพนั้นมีค่ามากแค่ไหน และการให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แม้จะมีเรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้นมากมาย แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ความทรงจำจากทริปทะเลในวันนั้นยังคงสดใสอยู่ในใจของพวกเราทุกคน มันเป็นเครื่องเตือนใจว่า ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องราวที่เลวร้ายแค่ไหน ถ้าเรามีเพื่อนที่ดีอยู่เคียงข้าง เราก็จะผ่านมันไปได้เสมอ เป็นไงบ้างครับทุกคน เรื่องราวจากจดหมายฉบับนี้ ซึ่งกินใจใช่ไหมครับ ผมเองอ่านแล้วก็นึกถึงวันวานเก่าๆขึ้นมาทันที นี่แหละครับ เสน่ห์ของยุค เก้าสิบ ที่แม้จะไม่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่เราก็มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว การได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆ การได้หัวเราะด้วยกัน การได้เรียนรู้ไปด้วยกัน มันเป็นความทรงจำที่ล้ำค่าจริง ๆ ครับ ใครที่มีเรื่องราววัยเรียน สนุกๆ แบบนี้ หรืออยากจะย้อนวันวานไปกับเราอีก อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันเยอะๆ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่อง Memory Class ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความทรงจำดีๆ ที่เราจะนำมาแบ่งปันกันในอนาคต แล้วเจอกันใหม่นะ ในคลาสความทรงจำครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ